สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อาจารย์อัญญารัฏฐ์นะคะ จะมาพูดคุยถึงเรื่องเนื้อคู่ค่ะ ที่หลายๆคนชอบถามกันเสมอนะคะว่าอาจารย์คะเนื้อคู่หนูอยู่ไหนเนื้อคู่หนูเป็นเช่นไรนะคะ อาจารย์ช่วยตอบหนูหน่อยอะไรเงี้ยนะคะคืออาจารย์จะบอกว่าเนื้อคู่นะคะมันก็จะมีอยู่หลายประเภทนะคะ เนื้อคู่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อคู่ที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูซึ่งกันและกัน หรือคู่ที่เข้ามาล้างผลาญชีวิตเรานั่นเองนะคะเพราะนี่น่ากลัวมากเลยค่ะ ใครที่กำลังเจอคู่ที่แบบเข้ามาล้างผลาญชีวิตเนี่ยนะคะควรจะถอยห่างออกไป แล้วสังเกตได้ยังไงล่ะคะที่ว่าจะเป็นคู่อะไร สังเกตง่ายๆค่ะ คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องมาให้เงินให้ทองคุณเลยนะคะ แต่พอเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะคำว่าดีขึ้นก็คือ 1 เป็นเรื่องการงานก็มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะ งานเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ตำแหน่งงานดีขึ้น มีรายได้มากขึ้น ชีวิตแฮปปี้มีความสุขมากขึ้น นี่เขาเรียกว่าเป็นคู่ที่อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องให้เงินให้ทองเรา แล้วก็เป็นอะไรที่ใส่ใจเรานะคะ ใส่ใจเรา ถ้าเขารู้ว่าเราไม่ชอบสิ่งใดเนี่ย เขาก็จะไม่ทำสิ่งนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นคู่ที่ดีมากนะคะ ยิ่งถ้าพิเศษไปกว่านั้นนะคะ เขายิ่งให้เงินให้ทองคุณด้วยเนี่ย ถือว่ายิ่งโชคดีมากเลยค่ะ